มหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยห้าสิบเก้า มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Inhuman Martial Shinjuku Showdown Part สามสิบเอ็ด ภาพได้ตัดมาณการฝึกซ้อมของอิตาโดริยูจิ โดยที่ในการฝึกซ้อมครั้งนี้ของยูจิเหมือนจะมีตัวของคาโมและตัวของโจโซอยู่ด้วย และจากนั้นเสียงโจโซเนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่คือตัวนายอยากใช้ Convergence เป็นงั้นเหรอ จากนั้นยูจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับ อ่าเพราะในตอนนี้เนี่ยผมเลือกคู่แล้วในการฝึก นั่นคือตัวของคุซากาเบะกับรุ่นพี่โคสึยูตะ เพราะฉะนั้นแล้วผมจึงคิดว่าอาคมในการจัดการเลือดน่าจำเป็นมาก ดังนั้นแล้วการฝึกในตอนนี้เนี่ยก็รวดเร็วเกินไป ดังนั้นแล้วระยะเวลาหนึ่งเดือนผมจึงได้คิดว่าถ้าเกิดมีคำแนะนำในการใช้งานแล้วก็คงดีกว่า จากนั้นเสียงโจโซเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ก็คือเป็นท่า Convergence ท่านั้นงั้นสินะ ยูจิที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกับ จะว่าไปแล้วมันไม่ดีงั้นเหรอ และจากนั้นเสียงคาโมเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา ถ้าเกิดจะเป็นการใช้งานท่า Convergence ความรู้สึกคงคล้ายกับเวลาตัวนายกำลังแช่น้ำร้อนอยู่ และจากนั้นความร้อนเนี่ยก็ได้กระจายรอบๆตัวนาย เพราะฉะนั้นแล้วให้ตัวนายลองจินตนาการว่าความร้อนเนี่ยคือเส้นเลือด และจากนั้นพวกความร้อนพวกนั้นจะมีการกระจายออกไป นี่คือพื้นฐานของการใช้งานอาคมเลือด สิ้นคำพูดนั้นของคาโมตัวของยูจินะฮะก็ได้จับเอว ก็คือความรู้สึกเหมือนกับตอนฉี่เลยใช่ไหมครับ จากนั้นตัวของคาโมก็ได้ตอบกลับอืมจะว่าอย่างนั้นก็ได้มั้ง จริงๆแล้ว Convergence น่ะเป็นความสามารถในการบีบตัวของเลือด เพราะฉะนั้นเรามันน่าจะดีกว่าถ้าเกิดตัวนายจะมีความคิดหรือว่าจินตนาการที่ว่ากำลังถือของบางอย่างที่มันใหญ่มากๆที่มือ เป็นลักษณะคล้ายกับฟองน้ำกระดาษ หรือว่าจะเป็นกระป๋องหรือว่าดินเหนียวก็ได้เช่นเดียวกัน แต่แล้วในระหว่างที่คาโมนั้นกำลังสอนอยู่ๆนะฮะตัวของโจโซเนี่ยก็ได้เกิดความอิจฉา เดี๋ยวก่อนสิแล้วตัวของยูจินะจะไม่เรียนงั้นเหรอท่าซูเปอร์โนวาจากฉันนะจากนั้นคาโมเนี่ยก็ได้ตอบกลับอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่าในตอนนี้สิ่งที่ยูจิควรมีเลยคือ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการใช้งานเลือด ดังนั้นแล้วถ้าเกิดมีพื้นฐานนี้ตัวของยูจินะจะสามารถหยุดเลือดได้ รวมถึงเย็บแผลได้ ดังนั้นแล้วท้ายที่สุดแล้วความสามารถของเขาเนี่ยจะสามารถช่วยบรรเทาอาการได้ทำให้ในตอนนี้ตัวของโจโซที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้เกิดความน้อยใจ อืม และจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตามที่การต่อสู้อีกครั้งขณะที่ในตอนนี้สุคุนะกำลังใช้พลังเพลิงในการโจมตี ภาพของมังงะก็ได้มีการอธิบายไว้ว่า หลังจากการใช้งานท่าในการโจมตีทั้งฮาชิและไข่นั่นคือท่าในการเติมเต็มของการเปิดใช้งานเตาหลอม นอกจากนั้นแล้วการเปิดใช้งานท่านี้สุคุนะต้องห้ามใช้ในการต่อสู้กับผู้คนจำนวนมาก ยกเว้นแค่ตอนสุคุนะอยู่ภายใต้อาณาเขตของตนเอง เนื่องจากคำปฏิญาณทั้งหมดของการกาอาณาเขตสุคุนะทำให้ในตอนนี้นั้นอารามส่งซ่อนมารสุคุนะก็ได้ระเบิด และการระเบิดของอารามส่งซ่อนมารสุคุนะที่เป็นอาณาเขตทำให้ตัวสุคุนะนั้นมีพลังงานคำสาปที่ระเบิดออกอย่างเตาหลอม แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพลังเพลิงสุคุนะไม่ได้มีความเร็วในการเตรียมตัวในการโจมตีนัก ดังนั้นแล้วตัวของสุคุนะจึงได้ทำพันธะบางอย่างในการใช้งานท่าเพลิงในการโจมตี เพื่อทำให้การโจมตีท่าเพลิงของสุคุนะมีการโจมตีที่มันรวดเร็วมากขึ้น จากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหาอุราเมะชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ เป็นของพวกเรา สิ้นคำพูดนั้นของอุราเมะตัวของฮาคาริเนี่ยก็ได้หันไปดูการต่อสู้ของยูจิ และแล้วพลังเพลิงสุคุนะก็ได้ถูกยิงออก แรงระเบิดที่ได้เกิดขึ้นจากการโจมตีของเพลิงสุคุนะนั้นค่อนข้างมหาศาลมาก ฝุ่นที่ได้เกิดขึ้นจากการระเบิดของพลังเพลิงด้วยความร้อนสูงสุด มันก็ได้แพร่กระจายไปยังทุกซอกส่วนของอาณาเขตสุคุนะ และเนื่องจากความร้อนของเตาที่ได้เปิดออก มันก็ได้เกิดขึ้นกระแทกอุณหภูมิสูงที่ได้เกิดขึ้นในทันที การเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศได้เกิดขึ้นณช่วงความเร็วสูงสุด นั่นจึงนำมาซึ่งการกดอากาศอย่างฉับพลันและการบีบตัว ดังนั้นแล้วด้วยสาเหตุนี้มันจะนำไปสู่ความตายของสิ่งมีชีวิตข้างในอาณาเขตของอารามสงฆ์ซ่อนมาร ซึ่งสิ่งนี้คือความสามารถลับสุดท้ายของเรียวเมนสุคุนะ ผู้ที่สามารถทำลายมโหรากาได้ด้วยการโจมตีครั้งเดียวในชิบูย่า ซึ่งสาเหตุที่สุคุนะไม่สามารถใช้ท่าเพลิงกับอาจารย์โกโจได้ก็เนื่องจากว่าตัวของสุคุนะที่ได้กางอาณาเขตต่อสู้กับอาจารย์โกโจ ในการต่อสู้ครั้งนั้นสุคุนะก็ได้ตั้งค่าอาณาเขตเขาไว้อีกแบบหนึ่งเพื่อเป็นการจัดการกับอาณาเขตของโกโจซาโตรุ เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนั้นตัวเขาจึงได้ปิดผนึกท่าเตาหลอมไว้ไม่แสดงความสามารถทั้งหมดของเขาออกมา จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาตัวของยูจิที่ตัวของยูจินั้นกำลังตกใจเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีบางอย่างหุ้มร่างกายเขาในการป้องกันท่าเพลิง เอ๊ะ และจากนั้นเสียงโจโซเนี่ยก็ได้พูดออกมา ยูจิ ตัวของยูจิเนี่ยก็ได้ตอบกับโจโซสิ่งนี้คือ ซึ่งขณะที่ตัวของยูจิได้มองไปยูจิก็ได้ทราบดีนะฮะว่าในตอนนี้นั้นตัวของโจโซเนี่ยใช้พลังเลือดทั้งหมดของเขาในการสร้างเกราะหุ้มตัวของยูจิไว้ไม่ให้ตัวของยูจิได้รับการโจมตีจากพลังเพลิงสุคุนะที่ได้เกิดขึ้น เสียงของยูจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ทำไมต้องทำอย่างนี้ และจากนั้นเสียงโจโซก็ได้ตอบกลับ ถึงแม้ว่าตัวฉันน่ะจะไร้ประโยชน์ในการฝึกฝนก็ตาม เพราะว่าฉันน่ะค่อนข้างอ่อนไหว แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้ว ซึ่งขณะที่โจโซนั้นกำลังพูดอยู่ร่างของโจโซเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นเลือดที่กำลังแตกสลายทำให้ตัวของยูจิที่ได้เห็นก็ได้พูดออกมา โจโซ และจากนั้นไม่นานเกราะเลือดที่โจโซได้สร้างในการห่อหุ้มยูจิมันก็เริ่มแตกสลาย และจากนั้นเสียงยูจิก็ได้พูดออกมา ที่ทำแบบนี้นะมันไม่เกินไปหน่อยหรอ และจากนั้นมังงะก็ได้ตัดมายังภาพจินตนาการของโจโซและยูจิ เสียงของโจโซเนี่ยก็ได้พูดออกมา ยูจิ นายสามารถใช้คุณไสยย้อนกลับได้อย่างรวดเร็วมาก ตัวของยูจิก็ได้ตอบกลับ ก็เพราะว่าสุคุนะเคยใช้ร่างกายฉันมาก่อนและใช้คุณไสยย้อนกลับ สิ่งนั้นเป็นข้อดีงั้นเหรอ และจากนั้นโจโซก็ได้ตอบกลับ อย่าได้คิดมากเลยยังไงซะน้องเล็กสุดน่ะก็ต้องเก่งกว่าคนพี่เสมอ จากนั้นยูจิเนี่ยก็ได้ตอบต่อ ถึงอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าตัวนายน่ะจะทิ้งไม่ได้ไม่ใช่เหรอ จากนั้นโจโซเนี่ยก็ได้ยิ้ม นั่นสินะ ยังไงซะแล้วตัวฉันก็ต้องขอโทษยูกิด้วย นี่ยูจิ ยกโทษให้ฉันด้วยนะ ที่ฉันปล่อยนายไว้ลำพังนะ จากนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็แลตกใจ นี่จะคิดมากทำไม จริงๆแล้วนายก็อยู่ข้างฉันตลอด แม้แต่ในตอนที่ฉันแย่ที่สุดไม่ใช่หรอ แค่นั้นนะก็เพียงพอแล้ว แม้แต่ในตอนนี้ตัวนายก็ยังยืนอยู่ข้างฉัน สิ้นคำพูดนั้นตัวของโจโซเนี่ยก็นึกถึงในตอนที่เขายังอยู่ในหลอดแก้ว นี่นายนะเป็นพี่ใหญ่สุดใช่ไหม ตัวฉันในตอนนี้น่ะหนาวจังเลย ไม่เป็นไรหรอกนะตราบใดที่เรายังคุยกันน่ะความหนาวจะไม่มีทางทำให้เราหนาวได้จากนั้นตัวของโจโซก็ได้คิดในใจหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่เราได้เผชิญมาเป็นเพียงแค่ไม่กี่วันสำหรับยูจิและจากนั้นภาพก็ได้ตัดที่การต่อสู้อีกครั้งเหมือนในตอนนี้นั้นร่างของโจโซจะดำเมี่ยมจากการโดนเพลิงเผาและจากนั้นเสียงโจโซก็ได้พูดออกมายูจิขอบคุณนะขอบคุณที่นายมาเป็นน้องชายฉันสิ้นสุดคำพูดนั้นร่างของโจโซกับเกาะเลือดที่ได้ห่อหุ้มเนี่ยก็ได้แหลกสลาย ซึ่งก่อนที่เศษเลือดนั้นจะสลายหายไปหมดเสียงของยูจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาพี่ชายขอบคุณเช่นกันและเมื่อนะตอนนี้เกาะเลือดของโจโซได้สลายตัวของยูจิเนี่ยก็ได้พยายามมองรอบข้าง เดี๋ยวก่อนคนอื่นอยู่ไหนกันหมดจากนั้นมังงะก็ได้มีคำพูดเขียนไว้ว่าตัวของอิตาโดริยูจินั้นเชื่อมาตลอดว่าเขานั้นคือฟันเฟืองชิ้นหนึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเต็มโลกใบนี้และไม่ว่าฟันเฟืองของอิตาโดริยูจินั้นจะหมุนแบบไหนสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาควรทำนะตอนนี้คือการล้างแค้นให้กับพี่ชายที่พี่ชายเขานั้นเดิมพันในการปกป้องเขาด้วยชีวิตท่ามกลางผืนดินที่ตัวของยูจินั้นกำลังยืนอยู่ไอความร้อนได้กำลังแพร่กระจายออกจากพื้นดินและเหมือนนะตอนนี้ความมั่นใจของฟันเฟืองเรื่องนี้ของยูจิจะเริ่มถูกลดความมั่นคงลงไปอย่างช้าๆจากนั้นตรงหน้าของยูจิก็เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินมาและเมื่อควันตรงหน้าของยูจิได้หายไปปรากฏว่าเขาผู้นั้นเลยคือราชาคำสาปเรียวเมนสุคุนะเสียงของยูจิเนี่ยก็ได้พูดออกมา สุคุนะจากนั้นทางซ้ายของยูจิก็มีใครคนหนึ่งอีกคนหนึ่งกำลังเดินมาเช่นเดียวกันและเขาคนนั้นเลยคืออาโออิโทโดโทโดเหรอและจากนั้นมังงะจะมีการย้อนกลับมานะแผนการของตัวโทโดกับเมเมเสียงของโทโดก็ได้พูดออกมาอ๋อผมเข้าใจแล้วจากนั้นเมเมเนี่ยก็ได้พูดต่อถ้าเกิดมีการกาอาณาเขตเกิดขึ้นฉันใช้อีกาบินวนรอบอาณาเขตและจากนั้นตัวนายก็ใช้อาคมนายมิสเตอร์โทโดในการสลับระหว่างอีกากับผู้คนในอาณาเขตมันเป็นอาณาเขตแห่งความตายทันทีไม่ได้มีการรับประกันว่าพวกเขาน่ะจะมีชีวิตออกมาได้หรือไม่เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงไหมเพราะฉะนั้นแล้วที่นายควรทำเลยคือการ standby อยู่ข้างนอกอาณาเขตและนายต้องศึกษาขอบเขตของอาคมนายบูกี้วูกี้มีแนวโน้มว่าในตอนนี้เป้าหมายในการสลับตัวน่ะจะมากกว่าสี่คนถึงแบบนั้นแล้วด้วยแขนแบบนั้นของนายนายสามารถใช้อาคมได้อยู่ใช่ไหมสิ้นคำพูดนั้นโทโดก็ได้ตอบกับเมเม ผมรู้สึกได้ถึงจังหวะของบูกี้วูกี้อืมแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วขอแค่อย่าให้บาเทอร์นะรู้เกี่ยวกับแผนนี้เท่านั้นทำได้ใช่ไหมมิสเมเมจากนั้นเมเมเนี่ยก็ได้ตอบกลับอ่าเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยคือเสียงสะท้อนของกันและกันในอดีตเรียวเมนซุคุนะกับอิตาโดริยูจิเนี่ยเคยเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจึงมีบางอย่างในร่างกายเขานะที่แน่นแฟ้นเพราะฉะนั้นเราก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าแผนการในครั้งนี้น่ะจะรั่วไหลฉันพูดถูกไหมและจากนั้นโทโดก็ได้ตอบกลับอ่าดังนั้นแล้วผมจึงอยากขอให้คุณส่งข้อความหาโคสึยูตะเรื่องแผนการนี้และบอกโคสึยูตะว่าอย่าให้บาเทอร์รู้เด็ดขาดสิ้นสุดคำพูดนั้นตัวของเมเมนะฮะก็ได้ทำท่าในการรูดซิป ไม่ต้องบอกฉันก็รู้ ปากฉันจะปิดเหมือนกับกระเป๋าเงินฉัน จากนั้นตัวของมังงะก็ได้อธิบายถึงแผนการของเมเม คือตัวของโทโดเนี่ยเขาจะคอยอยู่ข้างนอกอาณาเขตก็จริง แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวของโทโดก็ยังไม่ทราบเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง ว่าการที่เขานั้นทำแบบนี้ในการสลับตัวช่วยคนอื่นเนี่ยเขาจะมีความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยมากแค่ไหน ซึ่งถึงแม้โทโดจะสามารถช่วยคนอื่นได้ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วโทโดไม่สามารถคว้าโจโซกับอิตาโดริยูจิในการสลับตัวได้ สาเหตุเนื่องจากว่าทั้งคู่นั้นอยู่ใจกลางของอาณาเขต เพราะว่าตัวของยูจิไม่ทราบมาก่อนเรื่องแผนการ ว่าจะมีการสลับตัวเมื่อสุคุนะกางอาณาเขต และเมื่อนะตอนนี้การเจอกันของอาอิโทโดกับยูจิได้เจอกันในสนามรบ เพราะฉะนั้นแล้วไร้ซึ่งเวลาในการอธิบายแผนการ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ตัวของโทโดกับยูจิอีกครั้ง เสียงของโทโดก็ได้พูดออกมา brother ฉันต้องขอโทษด้วย จากนั้นตัวของยูจิก็ได้ตอบกับโทโด จากนั้นเสียงโทโดก็ได้พูดออกมา ในตอนนี้ทุกคนนะปลอดภัยหมดแล้ว สิ้นสุดคำพูดนั้นของโทโดนะ ตอนนี้ตัวของยูจินะฮะก็เริ่มมีกำลังใจอีกครั้ง และจากนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็ได้คิดในใจ เพราะฉะนั้นแล้วจากคำพูดของโทโด ในตอนนี้ทุกคนนะก็ต้องปลอดภัยแล้ว เราแค่ต้องเชื่อ ในตอนนี้ตัวเรานะแค่ต้องเชื่อเท่านั้น สิ้นสุดความคิดนั้นตัวของยูจิกับโชโดเนี่ยก็ได้เดินข้างกันมา และเหมือนการต่อสู้ของจริงกำลังจะเริ่มขึ้นต่อจากนี้ ภายใต้การต่อสู้ของสุคุนะที่อาณาเขตสุคุนะได้พังทลายนะตอนนี้การใช้อาคมของสุคุนะจะยากขึ้นอีกขั้น และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้จบลงไป และมีข่าวร้ายอย่างหนึ่งนะฮะมังงะชิน่างด <laughs> โอเค งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะ ส่วนตัวแล้วผมเนี่ยผมรู้สึกชอบมังงะตอนนี้มาก คือผมอะรู้สึกผมชอบโทโดไว้ จริงๆผมไม่ได้ชอบหรอก แต่เหมือนอาจารย์แม่งบิวโทโดมาตลอด ทุกครั้งที่ยูจิแม่งกำลังแหลกสลายอะแม่งจะเป็นโทโดเสมอที่ได้ปรากฏมา คืออาจารย์แม่งบิวบทโทโดมาให้เราอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นแล้วผมเนี่ยก็เลยแบบแอบชอบโทโดไปโดยปริยาย โดยที่ผมเนี่ยไม่รู้เลยว่าผมโดนอาจารย์ชงมาเหี้ยโอเค ถ้าไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และเจอกันกับคลิปวิเคราะห์วันเสาร์บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ